ผ่านให้ได้ถ้านายแน่จริง เสมาเพชรรับน้องโหด อับดัลลา ประเดิมเวทีใหญ่ศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ด ศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ด ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมนี้ จะเปิดตัวคู่มวยที่น่าจับตามองเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ นักชกที่มีอาวุธหนักจากเชียงใหม่ ที่จะต้องเจอกับอับดัลลาดายาคีเอฟ นักชกอันตรายจากรัสเซียที่ขึ้นสู่เวที ONE ครั้งแรก ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท เสมาเพชรถือเป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่ผ่านประสบการณ์บนเวที ONE มาอย่างยาวนาน โดยมีสถิติการขึ้นชกทั้งหมด สิบหก ไฟต์และสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง เก้า ครั้ง นอกจากนี้เขายังเคยเป็นอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท และยังเคยครองตำแหน่งตัวท็อปของ ranking ในรุ่นนี้อย่างยาวนาน แม้ผลงานล่าสุดในศึก ONE Fight Night ยี่สิบแปด เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เสมาเพชรจะพ่ายแพ้ให้กับฟิลิปเป้โลโบ คู่ปรับเก่าจากบราซิล ด้วยการเอาชนะ ที เค โอ แต่ก็ไม่สามารถลดความอันตรายของเขาลงได้เลย ด้วยท่าไม้ตาย หมัดซ้ายฟ้าผ่า ที่เคยใช้เอาชนะคู่ต่อสู้มาแล้วถึง สี่ ราย ทำให้เสมาเพชร ยังคงเป็นหนึ่งในนักมวยที่น่ากลัวที่สุดในรุ่นแบนตัมเวท ในขณะที่อับดัลลากำปั้นจากรัฐดาเกสถานได้เปิดตัวในศึก ONE ลุมพินีอย่างร้อนแรง ด้วยการชนะ สี่ ไฟต์ติดต่อกันในศึก ONE ลุมพินี ซึ่งแม้ว่าการพบกับยอด ไอ คิว อพิมลศรีในศึก ONE ลุมพินี แปดสิบสอง เมื่อเดือนตุลาคม หกสิบหก เขาจะพ่ายคะแนน แต่เขากลับมาอย่างแข็งแกร่ง ด้วยการน็อกสิบหมื่นโคชนาย อดีตแชมป์มวยไทย สอง เวทีในศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบสอง และในไฟต์ล่าสุดที่ศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบหก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อับดัลลาโชว์ฟอร์มร้อนแรง ด้วยการคว้าสัญญานักกีฬา ONE ฉบับที่ ยี่สิบสาม หลังจากน็อกอเลสซิโอ มาลาเทสตา นักชกจากอิตาลีในยกแรก และเป็นการชนะเป็นครั้งที่ หก จาก เจ็ด ไฟต์โดยแบ่งเป็นการชนะน็อกคู่ต่อสู้ถึง สี่ ครั้ง พร้อมรับโบนัส สามจุดห้า แสนบาทติดมือกลับบ้าน การเจอกันของทั้งสองคนนี้ น่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง เสมาเพชรจะใช้ประสบการณ์ที่เหนือกว่าเพื่อหยุดความร้อนแรงของอับดัลลาที่หวังจะใช้โอกาสนี้แจ้งเกิดในเวทีระดับโลกหรือไม่ สำหรับแฟนมวยทั่วประเทศ นี่คือไฟท์ที่ไม่ควรพลาด